เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ที่สำคัญข้อหนึ่งนั่นคือ การครอบครองการเป็นเจ้าของ ที่ทำให้มนุษย์ของเราทุกคน เกิดความทุกข์ ทั้งทั้งที่ครอบครองเอาไว้ และถูกแย่งชิงกรรมสิทธิ์ เรามีบ้านเราก็รักบ้านมีรถรักรถ มีครอบครัวรักครอบครัวภรรยาของเราลูกของเราสามีของเรา เงินของเรา ตำแหน่งหน้าที่การงานของเรา เรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราต้องปกป้อง คุ้มครองให้มีความมั่นคง มนุษย์ของเราอยู่ที่ตรงนี้แหละ แต่พอวันหนึ่งมีคนมาแย่งชิงภรรยาเราไปแย่งชิงสามีเราไปแย่งชิงลูกเราไป แย่งชิงบ้านเราไปแย่งชิงรถเราไป แย่งชิงทรัพย์สินเงินทองของเราไปแม้แต่เก้าอี้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ถูกแย่งชิงไป เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเดือดร้อนแล้ว เราต้องปกป้องสุดชีวิตนี่แหละ ตรงนี้แหละ ที่ทำให้มนุษย์ต้องฟ้องร้องกัน ระบบกฎหมายก็มีไว้เพื่อที่แก้ปัญหาแบบหนึ่ง ระบบกฎหมายก็มีไว้เพื่อ อบอุ้มคุ้มครองส่วนหนึ่ง ปัญหาใดก็ตาม ถ้าหากว่าใจ ไม่ ถึงกันแล้วเนี่ย ตัวหนังสือมันก็จะมาทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามตัวหนังสือมาทำงานปั๊บ กติกาสังคมมาปั๊บ นั่นแหละกฎหมายที่เขียนเอาไว้ มันก็จะมาทำหน้าที่ของมัน ยากทุกวันยากขึ้นเรื่อยๆยากจนกระทั่งเราเนี่ยนอนไม่หลับแหละถ้าหากว่ากฎหมายมันเข้ามาเล่นงานชีวิตเราแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย บางคนสามีภรรยาทะเลาะกัน แยกทางกันอ้าวแล้วลูกล่ะ ลูกจะทำยังไงอ่ะ พ่อแม่ ลูกตัดไม่ขาด ตัดลูกก็ตัดไม่ขาดแต่ตัดสามีภรรยานี่ตัดขาด เมื่อใจไม่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแต่ลูก จะต้องอยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย จะทำยังไง ไปอยู่บ้านคนละหลัง แม่แต่งงานใหม่ยิ่งหนักเข้าไปอีกพ่อแต่งงานใหม่อ้าวหนักเข้าไปอีก ลูกจะอยู่กับใคร แม่ก็มีลูกใหม่พ่อก็มีลูกใหม่ ใจว้าวุ่นตลอดตลอดเลย จะทำอย่างไร เสาร์อาทิตย์อยู่ กับพ่อแม่จันทร์ถึงศุกร์ อยู่กับ อีกคนหนึ่ง สลับกันอย่างนี้ ทำให้เรามานึกถึงว่า เออชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่การครอบครองเป็นเจ้าของจริงๆนะทุกข์มันอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีอะไรที่เราเป็นเจ้าของแล้วจะไม่นำทุกข์มาให้เราไม่มีอะไรที่เราครอบครองแล้วจะไม่ นำความกังวลใจมาให้เรา ที่เราต้องซื้อประกัน ที่เราต้องสร้างอาณาจักรของเราให้มีความอบอุ่นเพราะว่าภัยมันเยอะ เราป้องกันภัยมีบ้านก็ซื้อประกันมีบริษัทก็ซื้อประกันมีรถก็ต้องซื้อประกัน คนที่ เป็นนักกีฬาฟุตบอลก็ต้องประกัน เท้านักมวยประกัน กำปั้น คือประกันกันหมดเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าของเราเนี่ยทำมาหากินจากสิ่งเหล่านี้ เราก็จำเป็นจะต้อง ปกป้องคุ้มครองและเราเชื่อว่าประกันภัยเนี่ย ก็จะ คุ้มครอง เมื่อเราสูญเสียไป เราได้เงินชดเชยคืนมาแต่อย่าลืมว่า ประกันเนี่ยเกิดเหตุแล้วจึงจะได้นะ ทำไมเราไม่ประกัน สุขภาพของเรา ด้วยการออกกำลังกายด้วยการกินอาหารที่ดีด้วยการดูแลแทนที่จะ รอว่าเกิดเหตุเกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วจะได้เงินประกัน ทำไมเราไม่ขับรถอย่างปลอดภัย ไม่ให้ให้รถเกิดอุบัติเหตุแล้วรอได้เงินประกัน เหรียญหลวงปู่หลวงพ่อที่ว่าขลังขลัง ขลังตอนไหนรู้ไหม ตอนเกิดอุบัติเหตุแล้ว หนักเป็นเบาหรือไม่เป็นอะไรเลยดังระเบือรือลั่นเลย เหรียญรุ่นนั้นพระผงพระ เครื่องตะกรุดดังมาก แต่เราลืมลืมนึกไปว่า เวลาที่เรามีสติมีปัญญา เป็นเหรียญชั้นเยี่ยมป้องกันภัยนั้นจะทำให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุ เช่นไม่ดื่มเมาไม่ดื่มน้ำเมา เราก็ขับรถอย่างปลอดภัย ต่อให้เราจะแขวนเหรียญ ตะกรุด หรือไม่ก็ตามเราก็ปลอดภัย เราไม่ต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อ แต่ฝากไว้กับพฤติกรรมของเรานี่แหละพฤติกรรมของเราคืออะไร คือเรา มีความเป็นปกติหมั่นตรวจสอบหมั่นดูแล สุขภาพร่างกายของเรา ดื่มแต่พอดีกินแต่พอดีไม่ให้อ้วนไม่ให้เมา ถึงเวลานอนนอนนอนให้เต็มอิ่มถึงเวลาทำงานทำงานอย่างเต็มที่ ถึงเวลาเรียนเรียนอย่างเต็มที่ สะอาดสะอ้านใช้ชีวิตให้สะอาดจะปราศจาก ความเสี่ยง ถ้าเราใช้ชีวิตสะอาดเนี่ยนะ ก็จะปราศจากความเสี่ยงภัยต่างๆเนี่ยก็คือความเสี่ยงนั่นแหละมันเป็นภัยที่สำคัญมาก ถ้าชีวิตของเราสะอาด จิตใจของเราสะอาดเนี่ยความเสี่ยงมันก็น้อย นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย การครอบครองทุกอย่างมีความเสี่ยง เราจำเป็นจะต้องหาทางว่าถ้าเรามีสิ่งนี้ ได้เราได้อะไรมีความสุขมากเพียงไร ถ้าเรา ไม่ได้จะเป็นอย่างไร บางครั้ง ถ้าทะเลาะกันเรื่องวัตถุ จะเสียมิตรนะ ให้เรา ทิ้งวัตถุ แล้วก็เอามิตรภาพไว้ เมื่อได้มิตรภาพเนี่ยเราก็จะ ได้วัตถุที่เราปรารถนาได้ทั้งสองอย่าง เกิดการทะเลาะกัน เกิดศึกสงครามที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีความรู้สึกครอบครอง ความรู้สึกว่าเราต้องครอบครองเราเป็นเจ้าของ คนอื่นมาแย่งชิงดินแดนของเราบ้างบ้านเมืองของเราบ้าง เอารัดเอาเปรียบเราบ้าง เราความรู้สึกของเราที่ไม่เป็นมิตรต่อกันเนี่ย ทำให้เราเสี่ยง ทำให้เราไม่ปลอดภัย ในที่สุดก็ แย่งชิง การครอบครองกันเพราะฉะนั้นโลกใบนี้สาเหตุแห่งความทุกข์ที่มีมากที่สุด ก็คือการครอบครองขอให้เราทั้งหลาย ช่วยกัน แบ่งอย่าช่วยกันแย่ง ช่วยกัน แบ่งปัน อย่าช่วยกันแข่งขันจนเกินพอดี เอาพอประมาณผู้มีอยู่มีกินก็แบ่งปันคนที่หิวโหยอดอยาก อย่าเอาเป็นเอาตายกับอะไรมากจนกระทั่งเกิดเรื่องถ้าเกิดเรื่องแล้ว เราไม่สามารถจะอยู่ได้ อย่างปลอดภัยเราจะต้องเสี่ยง เราจะรถคันหรูบ้านหลังใหญ่กำแพงสูง แค่ไหนก็ตามแต่ว่าความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยเพราะฉะนั้นก็ขอ เจริญพร ญาติโยมทุกท่านนำไปขบคิด ลองดูขอเจริญพร